เกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
X
ซาซาวคุกกี้อะเอ้าคุกกี้มาไม่ทัน
Sound โอ้ยังวิ่งมา เอ้ยหรือว่าวิ่งเลยไปแล้วเหรอเจ๊
คุณผู้ชมเห็นคุกกี้ไหม
พี่คุกกี้วิ่งเลยไปหรือยังอะคะ
คุกกี้หาย เอางี้ดีกว่าปล่อยคุกกี้ไปก่อนคุกกี้มันอยู่ไหนไม่รู้
ไปเข้าช่วงนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
ไปดูคนนี้มาก่อนเขามารอเราอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะกับช่วงของ Sound Society by Alpine
บายเอาพายคุณปั๊บรออยู่ค่ะ
ไปดูก่อนเลย
พี่คุกกี้
ไปไหนวะหรือมันวิ่งตามเราไม่ทัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับช่วงของ Alpine Society ค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะปะแป้งรับหน้าที่ที่จะบอกความพิเศษสุดๆจากหน้าจอของ Alpine ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันว่าปีนี้มีอะไรเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันอีกค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยตัวนี้เลยค่ะกับ X008EU ที่ถือว่าเป็นสินค้า Masterpiece ของเขาเลยทีเดียวเพราะได้รับความนิยมอย่างมากนอกจากจะมีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 8 นิ้วแล้วหน้าจอความคมชัดและยังคงศักยภาพของคำว่าเสียงดีสไตล์ Alpine ไว้ได้อย่างครบถ้วนและเขาไม่ได้มาแค่หน้าจอใหญ่ภาพสวยฟังก์ชันครบเชื่อมต่อได้ตามใจที่คุณต้องการและคงไว้ซึ่งคำว่าเสียงดีเขายังสามารถตอบโจทย์หลากหลายรถไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire Fortuner Camry Mighty X D-Max หรือแม้แต่ Colorado Traverser ก็สามารถตอบโจทย์ได้อีกเช่นเดียวกันซึ่งปะแป้งเชื่อว่าถ้าใครได้สัมผัสแล้วแล้วก็จะต้องวางมือไม่ลงจาก Alpine แน่นอนกับหน้าจอ X008EU ค่ะ และอีกหนึ่งสินค้าที่โด่งดังไม่แพ้กันแล้วก็ได้รับความนิยมแซงคู่กันมาติดๆเลยกับ X008EU ค่ะนั่นก็คือ X009E คุณผู้ชมคะทราบไหมคะว่าหน้าจอรุ่นนี้นอกจากจะมีขนาดใหญ่ขึ้นให้คุณสามารถมองได้เต็มตาสัมผัสได้เต็มใจแล้วยังคงไว้ซึ่งศักยภาพของพลังเสียงที่อยู่ด้านในคุณภาพเสียงและก็ฟังก์ชันต่างๆที่มาพร้อมกับการเชื่อมต่อค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android คุณก็สามารถสนุกไปกับหน้าจอจาก Alpine ของ X009E ได้ คุณผู้ชมคะ นอกเหนือจากนี้เขาก็ยังถูกออกแบบมาโดยเฉพาะกับรถไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire Harrier หรือแม้กระทั่ง Toyota Revo ก็มีตอบสนองความต้องการของคุณแบบครบทุกรุ่นเลยค่ะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับหน้าจอตัวใหม่ล่าสุดจาก Alpine เชื่อว่าสาวก Alpine จะต้องนั่งคอยท่าอยู่ว่าเมื่อไหร่ Alpine จะออกสินค้าตัวใหม่มาให้พวกเราได้สัมผัสกับศักยภาพ เขาออกมาแล้วค่ะกับ i109ED ที่เขามาพร้อมกับศักยภาพยังคงไว้ซึ่งความดีเยี่ยมเช่นเดิมในเรื่องของระบบเสียงและที่สำคัญหน้าจอขนาดใหญ่ 9 นิ้วที่คุณผู้ชมประทับใจเขาก็ยังคงไว้ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์การเชื่อมต่อต่างๆคุณผู้ชมคะในโลกของ iPhone หรือ Android หรือคุณจะเล่นแอปพลิเคชันอย่าง JOOX คุณก็สามารถตอบสนองได้จากหน้าจอรุ่นใหม่ตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะ และยังคงไว้ซึ่งฟังก์ชันที่คุณประทับใจไม่ว่าจะเป็น Bluetooth USB หรือแม้แต่ช่องของ HDMI แต่เป็นของใหม่ทั้งทีจากอะไรเดิมๆ ฟังก์ชันเดิมๆ มันก็คงไม่ได้ วันนี้ค่ะ i109ED เขาเพิ่มฟังก์ชันศักยภาพใหม่ฟีเจอร์ใหม่ๆ มาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกัน ซึ่ง i109ED รุ่นใหม่ล่าสุดก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรองรับไฟล์ FLAC MP4 ระบบแต่งเสียงที่ครบอย่าง X over 3 ทาง 6 Channel Time Correction 9 Band Parametric EQ และยังสามารถรองรับกล้องรุ่นใหม่ในแบบ Multi View ค่ะ ที่คุณสามารถมีมุมมองได้ถึง 4 มุมมอง ไม่ว่าจะเป็นมุมกว้าง มุมปกติ มุมก้ม หรือแม้กระทั่งมุมแบ่งครึ่งหน้าจอค่ะ ฟังกันแบบนี้แล้วปะแป้งเชื่อว่าคุณคงจะอดใจไม่ไหวแน่นอนกับสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจาก Alpine i109ED คุณไปสัมผัสศักยภาพความเต็มเปี่ยม ความเต็มอิ่ม และความยอดเยี่ยมจาก Alpine ได้ที่งานมอเตอร์โชว์ปี 2017 ค่ะ
กลับมาจากเอาพายกันแล้วค่ะคุณผู้ชมสาระรวนๆดีๆ
มา ข้อมูลดีตลอดดีทุกอาทิตย์นี่เขาอยู่กับเรามาปีนี้ปีที่
ใช่
4 แล้วว่าเอาพายยังไม่หมดเรื่องเล่าเลย
อืม ใช่เพราะว่ามีแต่สาระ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 มาฝากกันนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้อง มีแต่เสียงดีเสียงดีเสียงดีก็เสียงดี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 
แต่ว่าพี่แป้งเมื่อกี้หนูเดินกลับไปก็ไม่เห็นพี่คุกกี้อ่ะ
สงสัยมันหายไปแล้วอะมันลอยตามน้ำไปแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะพี่คุกกี้มันขอนไม้เหรอ
เป็นขี้ มันจะด่าพี่ไหมเอางี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Layout คุณผู้ชมหนูเชื่อว่าถ้าพูดร้านนี้สิ่งแรกที่คุณผู้ชมหรือคนในวงการจินตนาการได้
ใช่ อืมพี่
มันคือ
ตู่แล้วก็เสียง
ถูกต้อง
ที่มีคุณภาพไพเราะแล้วก็เสียง
ฟังสนุก ESQL คุณผู้ชมแต่มีรถคันหนึ่งที่เราตามมาเพราะว่าเป็น Talk of the Town มาก
ของช่วงนี้มาก
ถูกต้องทุกคนจะต้องพูดถึงเรื่องรถคันนี้เพราะเขาคว้าแชมป์มาหลากหลายสนามเยอะ
เป็นกระแสมาก ใช่ เยอะมาก
มาก เราไปพบกับพี่ตู่ Layout สาวรับเชิญในวันนี้กันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปเลยคุกกี้มันลอยตามหมาไปแล้วเนี่ย
คุกกี้เป็นขี้
คุกกี้ไปเลยนะ
เป็นขี้ เป็นขี้พี่คุกกี้เป็นขี้ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับสาวรับเชิญแล้วค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
ะ
ครับ
นั่นก็คือพี่ตู่ Layout จากของเรานั่นเองห่างหายจากรายการเราไปน่าจะเกือบ1
ใช่แล้ว
ปีเต็ม
น่าโอ้ยจริงเหรอพี
จริงเ
่
ปิน
พราะว่าพี่ตู่ขอตัวไงเทปที่แล้วพี่ตู่บอกว่าขอมาทำรถคันนี
เออเราจะได้เอามา
้
ใช่
ออกรายการใช่ไหม
พูดเลยว่าเรามาด้วยไม่ได้เหตุผลว่าเป็นพี่ตู่เลยเราตามรถคันนี้มาโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่เพราะว่ารถคันนี้เป็นที่เลื่องลือมากบอกเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า
ถูกต้อง คือถ้าเข้าสนาม ESQL สนามไหนเขานี่ปิดสนามกลับบ้านหนีเลยอะ
ทำไมอ่ะ
คือยกถ้วยให้เลยใส่พานให้เลยเอาไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อมาไงก็ชนะเอาไปเลยรางวัล
<laughs> มันเป็นมายังไงคะรถคันนี้เป็นรุ่นอะไรยังไงคะพี่ตู่
อืมรถคันนี้พี่ตู่สร้างด้วยเขาเรียกว่า ต่อยอดกันไปเรื่อย
ค่ะคือไม่ได้ทำตู้มเดียวถูกต้องไหมคะหรือว่าค่อยๆทำหรือว่าทำเซตนี้เป็นเซตเดียวเลย
ๆก็ จริงๆมันเซตเดียวนะเซตเดียวแต่ทีนี้เราไปแข่งแล้วก็
อืมจ้ะ
ข้อผิดพลาดเราก็มาแก้ไข
อ๋อ
เรารู้ว่าข้อผิดพลาด ตรงไหนเราก็มากลับมาแก้ไขกลับมาแก้ไข
เหมือนเอาข้อผิดพลาดแต่ละสนามเข้ามาแล้วก็มาแก้ปรับปรับปรับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะพี่ตู่เคยนับไหมคะว่าคันเนี้ยแข่งกี่สนามแล้วได้มากี่ถ้วยรางวัล
ใช่ ใช่ โอ้จำไม่ได้
มันเยอะมากขนาดนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม
ตีว่า เยอะอะ
เอาล่าสุดเด่นๆได้อะไรมา
ก็ได้แชมป์ไทยอินโด
อื
ว้า
แชมป์ไทเอนโดและคะแนนเนี่ยรู้สึกจะสูงที่สุดในการแข่งขัน
ธรรมดาที่ไหน
ESQL
ตั้งแต่เคยมา
ที่มีมาเลยดีกว่า
โอ้โหคุณผู้ชม
ถูกต้องเพราะว่าคันนี้เป็นที่เรื่องลือจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าคือเขาเนี่ยคะแนนเรื่องของเสียคะแนนที่ได้แชมป์มาเนี่ย
ถ้า อืม
คือสูงจริงๆคือเขาวัดกันที่คะแนนเขาไม่
ตั้งแต่มี
ใช่ใช่
ได้เขาไม่ได้แบบว่าแข่งกันคันต่อคันอย่างนี้เขาเอาคะแนนมาจากแบบหลายๆปีที่เคยแข่งกันด้วยเนาะ
อืมอืมอืม อ่าอ่า
ใช่
โอ้โห
แล้วก็คันนี้ได้มากกว่าทุกครั้งที่เคยได้อ่ะ
ได้ยินคะแนนแล้วอยากจะฟังเสียงเลยอะค่ะ
อืม
อ่า
คุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังเสียงเรามารู้ก่อนดีกว่าว่ารถคันนี้
โอ้โห ใช่
ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรคะ
อืม คันนี้เป็นอเมร่าใช่ไหม
อเมร่า Nissan Almera แข่งรุ่น ทั้งสีวูฟเฟอร์
อืม 12 นิ้ว
ทั้ง 12 นิ้วก็คือ 12 นิ้วหนึ่งคู่
อืม
อืมก็คือจะมีอยู่ตรงนี้ เรามาดูระบบกันดีกว่าว่าระบบอะไรที่ทำให้รถคันนี้คว้าแชมป์ได้ขนาดนี้
ค่ะ
ตอนแรกตั้งใจเป็นรถแข่งแน่นอน ถ้าเป็นรถพี่ตู่คันนี้ตั้งใจ
ใช่ใช่
อืม
สร้างมาเป็นรถแข่ง แต่เป็นแนว
ใช่
ESQL ถูกต้องไหมคะ
ใช่
หนูอยากให้พี่ตู่ในฐานะที่ใครๆก็พูดว่าเป็น King of ESQL
โอ
อื้ม
พี่ตู่ให้นิยามของคำว่า ESQL จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรสำหรับพี่เลยเนี่ย
อืม
พี่ตีโจทย์คำว่า ESQL ว่าอะไร
จริงๆ จริงๆเรื่อง ESQL เนี่ย จริงๆพี่ตู่ก็เล่นแนวนี้มานานมากแล้วแม้กระทั่งดังอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ รู้จักคำว่า พี่ตู่สมัยก่อน20กว่าปีที่แล้วพี่ตู่เปิดเสียงดังเนี่ยใช้ลำโพงไดนาวด้วยซ้ำ
อืม
คู่2-3 หมื่นอะ
ค่ะ
อืม
เอามาเปิดดังแบบดังเลยอะ
ไอที่เขาเล่น High End SQ กันแต่เอามาเปิดดัง
ใช่ใช่ ผมใช้15นิ้ว Earthquake สมัยก่อนในรถ แล้วก็อัด แล้วก็ใช้ไดนาวเนี่ยเปิด ให้ดังนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็นะก็เล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเปิดร้านนี่แหละ
อ
อืมื
มแล้วพี่ให้นิยามพี่รู้สึกว่า ESQL เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงถึงเรียกว่าเฮ้ยคันเนี้ยมัน
ว่าเสียงแบบ ESQL ใช่
ESQL
แนวเสียงจะต้องเป็นแบบ
ในนิยาม
อ่า
ไหน
ของพี่โดยส่วนตัวเลยอะค่ะ
โดยส่วนตัวเลยพี่ตู่ชอบฟังเพลง คือชอบเที่ยวเทคว่างั้นเหรอ
อ่า
ค่ะ
ก็เที่ยวเทคตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วเราก็ชอบ
จ้ะ
ชอบมาแล้วก็ คืออยากจะมาเอาเสียงแบบนั้นอ่ะมาไว้กับเป็นส่วนตัวของเรา
อ่
อ๋
ก็บังเอิญทีนี้
า
อ
มันมีเครื่องเสียงบ้านก็ มันเปิดได้แค่ limit
มันก็จะไม่พีคไม่พีคอืม
ข้างบ้านก็ด่า ทีนี้เราจะทำไงเป็นโลกส่วนตัวของเรา
อืม
ก็คือรถ
อืม
ก็ไปพอทำเสร็จก็ไปเปิด
อืม
เล่นตามสวนสาธารณะอะไรประมาณนั้นไง
อืมก็คือถ้าพูดอย่างนี้หมายถึงว่าเสียงที่คุณได้ยินในเวทีคอนเสิร์ตหรือในผับอ่ะ
ใช่ใช่ต้องประมาณนั้น
คุณจะไม่ได้แค่ได้ยินแต่เสียงเบสหรือเสียงตึงๆที่มันปวดหัว
อืมอืม
อืม
แต่คุณจะได้ยินทุกอย่างทุกรายละเอียดของเสียง
เนื้อเสียง
อืม
เสียงร้องเสียงดนตรีทุกย่านจริงๆแต่ฟังแล้วมัน
ใช่
มันมาเต็ม
ใช่
เสียง
เต็มอัดดังๆอัดแน่นๆอยู่
เสียงดังจริงแต่เราก็ยังอยู่กับเสียงอันนั้นได้เพราะว่าอยู่ก็ไปเที่ยวผับบ่อยๆค่ะ
<laughs> ต้องให้คนนี้เลย อันนี้นี่อันนี้เป็น
ใช่
King อะไรนะ King of ESQL
ใช่
อันนี้ King of Demo <laughs> เอา
Queen Queen
Queen เออเป็น
Queen of Demo Onyx
Queen of Demo and Onyx
EDM ใช่ค่ะ
และ EDM ก็คือเป็นเสียงที่ดังมากดังๆเนี่ยแต่ฟังแล้วยังได้รายละเอียดที่ครบถ้วน
เออแต่เรายังอยู่ได้ มันจะทำให้เราแบบว่าคึกคืน
คือคุมมันอยู่ว่างั้นอ่ะคุมทุกความถี่อยู่ใช่
คุมทุกอย่างอยู่ อ่าแล้วเสียงแบบไหนที่พี่ตู่เนี่ยถึงจะยอมจูนเสร็จเรียบร้อยถึงยอมปล่อยลงแข่งได้
ใช่
เสียงมันจะต้องเป็นแบบไหนย่านความถี่มันจะต้องเป็นยังไงบ้าง
อ่าเรา ต้องจินตนาการได้ว่าการมีเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงเนี่ย
จ้ะ
มันก็ต้องมีโปรดิวเซอร์ ในการ mix เสียงเนี่ยเราคิดง่ายๆว่าดนตรีที่เขาสื่อมาให้เราเนี่ยเขาสื่ออะไรมาให้เรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็ตอบโจทย์ตรงนั้นให้ได้
อ๋อ
นึกออกไหมไม่ใช่อยู่ๆ
ค่ะ
เหมือนผมเป็นเจ้าของค่ายเทปอย่างเงี้ยค่ายซีดีเพลงผมไปเอามือกลองคนนั้นมาเหรอ
ค่ะ
กับมือกลองที่เขาชนะการประกวดมากับมือกลอง no name
อืม
เป็นแป้งแป้งเอาใคร
ชนะการประกวดชี
อืม
ถูกต้องนักร้องเนี่ยแป้งเอานักร้อง no name หรือนักร้องประกวด
ก็ต้องนักร้องที่เขาประกวดมา
ถูกทุกอย่าง
ใช่เพราะว่าเขามีตำแหน่งอยู่แล้ว
เขาคัดสรรมาหมดแล้วพอเขาคัดสรรมาแล้วเขาถ่ายทอดจากซีดีเพลงมาสู่เราเนี่ย
รู้แล้ว
เราต้องรับรู้สื่อตรงนั้นให้ได้ว่า
เขาจะบอกอะไรเรา
ไอ้โปรดิวเซอร์นั้นน่ะมันบอกอะไรเราเออใช่บอกอะไรเราอยู่แล้วเราก็ต้องทำโจทย์ตรงนั้นน่ะ
ให้ได้ยินเสียงมา
ตามเข้าไป ใช่
โอ
ให้ได้ยินส่วนนั้น
้ย
นี่เรื่องจริงนะ
ชัดขึ้นมาอีกที
นี่
เออ
นึงใช่ไหม
นี่พี่ตู่ฟังละเอียดขนาดนี้เลยเหรอนั่นหมายถึงว่าพี่จะต้องฟังเพลงที่พี่จะใช้จูนอะเยอะมากเลยใช่ไหม
ผมไม่ได้คุยนะ ผมไม่ได้คุยนะผมฟังแม้กระทั่งซีดีบางแผ่นเนี่ย ที่ทำออกมาบางเพลงบางค่ายเนี่ย
ค่ะ
ผมพูดได้เลยว่าห่วย
อืม
พี่ตู่ฟังกีตาร์อย่างเงี้ยบางคนมันสับแบบ ฟังแล้วมันไม่มี feeling
อื
กับบางค่ายเขาแบบเขาใส่อารมณ์สื่อ
ม
feeling
คือเรารู้สึกเลย
รู้สึกเลยใช่ใช่ทุกแป้งก็รับรู้ได้ไอ้พวกนี้
โอ้โห คุณผู้ชมดูนะคะว่าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยว่าจูนเสียงจูนเสียงจูนเสียงเขาไม่ได้เริ่มต้นที่เครื่องมือนะคุณผู้ชมไม่ได้เริ่มต้นที่อุปกรณ์แต่เริ่มต้นที่ต้นกำเนิดเลยนั่นคือต้องรับรู้ความรู้สึกของเสียงก่อนแล้วจึงทำจูนเสียงออกมาเพื่อให้คนอื่นได้รับรู้แบบนั้นเช่นเดียวกันถูกต้องไหม
อืม
สิ่งที่เขา อยากถ่ายทอดอะไรมาให้ผู้ฟัง
โอ้โห